พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณแมรี่ฮันเวฟ นิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ชั่วโมงแห่งความเดียวดาย อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อ ห้าถึงแปด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อ หนึ่ง เมื่อข้าพเจ้าทุกข์ใจ ข้าพเจ้าได้ร้องทูลต่อพระเจ้า และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า คุณแมรี่ฮันเวฟเป็นพยานว่า
ดิฉันอยากไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆอยู่เสมอ ดิฉันเริ่มมีความคิดเช่นนี้ เมื่อดิฉันแต่งงานกับนักอุตุนิยมวิทยา ซึ่งอาชีพนี้พาพวกเราออกจากครอบครัวไปยังบริเวณอ่าวซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย พวกเราไม่รู้จักใครเลย นอกจากคนที่สามีของดิฉันทำงานด้วย และไม่มีใครอาศัยอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นเลย เนื่องจากค่าที่พักที่สูงมาก พวกเราจึงมีเงินเหลือไม่มากนัก ทำให้ดิฉันต้องหาวิธีประหยัด เพื่อให้ลูกชายยังคงใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ดิฉันพาเขาไปที่สวนสาธารณะ ที่เขาสามารถปีนขึ้นไปบนเครื่องเล่นได้ในสนามเด็กเล่น และให้อาหารฝูงเป็ดในสระน้ำ พวกเราขี่จักรยานไปยังคริสตจักร ห้องสมุด และร้านขายของชำ พวกเราสนุกกับกิจกรรม แต่ดิฉันต้องต่อสู้กับทรัพยากรที่จำกัด และความเหงาด้วย แม้ว่าเราจะเข้าร่วมกิจกรรมกับคริสตจักร แต่สมาชิกก็รู้จักกันมานาน จนยากจะเข้ากับผู้ที่มาใหม่ได้ ในช่วงเวลาที่อ้างว้าง ดิฉันอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้า และดิฉันก็ใกล้ชิดกับพระเจ้ามาก จนดิฉันได้ยินพระองค์ตรัสกับจิตวิญญาณของดิฉัน บางคนสงสัยในตัวของดิฉัน เมื่อดิฉันพูดว่า พระเจ้าตรัสกับดิฉัน ดิฉันไม่ได้ยินคำพูดที่ได้ยิน แต่ดิฉันได้ยินพระเจ้าในใจลึกๆ เมื่อความสัมพันธ์ของดิฉันกับพระเจ้าลึกซึ้งยิ่งขึ้น ดิฉันจึงเข้าใจว่า เมื่อเราเอื้อมมือไปหาพระเจ้าในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เราอาจได้รับพระพรที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ข้อคิดสำหรับวันนี้ การได้ยินพระสุรเสียงพระเจ้าคือของขวัญ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่มาที่คริสตจักรเป็นครั้งแรก ข้าแต่พระเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสถิตกับข้าพงทั้งหลาย ในเวลาที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว และขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงตอบคำอธิษฐานของข้าพงทั้งหลาย ในวิถีทางที่คาดไม่ถึง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ